หน้ามันมาก จุมเบอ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  จุมเบอจุมเบอจุมเบอ กินอะไรดีเนาะ ตื่นเช้ามากวันนี้ไปส่งลูกนะครับ แล้วเราก็จะมาที่ โรงพยาบาลของเรา เบื่อมากกับเวลาไลฟ์เฟซบุ๊กแล้วแบบ ไลฟ์เฟซบุ๊กแล้วแบบว่า ไลฟ์เฟซบุ๊กแล้วแบบอะไรนะ ข้อความมันไม่ขึ้นอ่ะทุกคน ต้องทำยังไงอ่ะ ไลฟ์เฟซบุ๊กแล้วข้อความมันไม่ขึ้นก็สิอ่านเม่นจังได้พี่น้องป้องปลายบักโม่บักแดง แฟ้งบักฟัก เดี๋ยวบอสซื้อกาแฟแป๊บนึง ซื้อกาแฟแป๊บเดียว โหหนาก็มันแหล่ดีเถอะ มากินกาแฟไปส่งลูกมาก็เลยต้องมาอุดหนุนร้านกาแฟตัวเอง ไม่ใช่กาแฟตัวเองร้านกาแฟผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เขาบอกว่าเค้กเข้าแล้วสวัสดีครับเอาไม่หยุดเหรอเมียมา เอา ลาเต้สิ ไม่อร่อยกูด่าแน่อยู่ในไลฟ์เอาเค้กชาไทยด้วย เค้กไม่หมดเร็วจัง จะถึงวันอังคารไหมนี่ ดูพนักงานใส่ชุดพี่น้อง แต่งตัวคือสร้างกันพวกออกเล็กแท้ เท่าไหร่ ไอ้เค้กด้วย พี่น้องเค้กน่าทานมากของพี่เอาเค้กชาไทยนะอุตส่าห์รีบมาเลยนะเนี่ย ฉันจะไปสแกนจ่ายได้ไงฉันไลฟ์อยู่ จ้าเห็นเนี่ย ยืมเดี๋ยวโอนให้ดอก ลาเต้กับเค้กชาไทย เขาว่าเค้กชาไทยที่นี่อร่อยนะครับทุกคน ใครบอกไปเองสิล่ะก็บอกเป็นไดดอก หน้าแหล่มากอาบน้ำไม่ได้ทาครีมกันแดดเลยนะนี่สเปรย์ฉีดหน้าก็รีบออกมาส่งลูกก็มากินกาแฟก็จะไปเยี่ยมยายทองกร
ทานที่ร้านเลยนะคะ
ทานที่ร้านค่ะลูก ให้พนักงานเลี้ยงพี่น้องเพราะข่อยไอ้ไปสแกนจ่ายบ่ได้เพราะข่อยไลฟ์อยู่ข่อยเลยให้มันเลี้ยงข่อยก่อน เดี๋ยวจะให้ดอก ยายทองกรนี้กลับดูยายทองกรนะครับทุกคนก็จะรีบขับรถกลับไปดูยายทองกร ช่วงนี้ต้องไปดูยายทุกวันนะ ทำยังไงพี่ถึงจะอ่านเม้นได้อ่ะ ไม่หวานเลยนะ บาริสต้าแบงค์ บาริสต้าใหม่ของเราแต่หน้าเก่ามาก
ต้องหน้าใหม่แล้วแหละ
พี่น้องมันบ่เห็นคอมเมนต์อย่างไรเด้อมันคอมเมนต์ไม่ขึ้นเลยแต่ว่าจะกินให้ดูนะทุกคนนะ นี่เค้กชาไทยอันดอกไม้นี่ถามอีมันกินเด็บบ่นี่มันเห็นมันความสวยงามดูซื่อสงสัยมาโดนแล้ว ดอกไม้น่ะเหรอ มันกินสิแบงค์
หมายถึงว่ามันใส่อาหารแล้ว
ไป
อันตราย แต่ไม่กินดีกว่า
พี่น้องเขาจะเฮ็ดแบบว่าเป็นอินฟูแบบเขารีวิวกินอาหารเราเฮ็ดแบบว่าเฮ็ดหน้าแบบแซ่บๆแหมแต่มันก็ไม่ได้แซ่บปานใดดอก อันนี้อร่อยจริง ได้อยู่ นี่ชาไทยเหรอ แนะนำเลย แซ่บอยู่อย่าปาก อร่อย คอยให้ในพวกเจ้าตลกพวกเจ้าก็ อร่อยมากเลยก็กินอะไรที่อร่อยเหมือนเมื่อก่อนเลยนะบีหนึ่ง เมื่อไหร่กูโพสด่ามึงแน่แบงค์
ก็ด่าเจ้าของนะ
ด่าผู้ใด ด่าเธอตัวผู้ชงแหม นี่คือมันไม่หวานมากอะเค้กเราอะ มันดีมากเลยนะ การที่เค้กไม่หวานนี่คือมันดีมากเลยนะทุกคนเพราะถ้ามันหวานไปเราก็จะเป็นเบาหวานความดันเราก็จะเป็นโรคอ้วน เหมือนแม่แซมมี่ โพสบอกมักกัน ว่าเป็นร้อยมักกันหรอบอกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแม่แซมมี่พี่น้องเอ้ย ไปทำกันดูกันสิมันไม่ร้อยกินกันแน่อยู่บอกกูว่า <laughs> คือบายเขาบอกแต่ว่า ดู การกินลาเต้เราต้องคนก่อนใช่ไหม บางคนแบบว่าอันทำไมจืดจางกันแล้วกูจะว่าคนนมออกเนาะ
ถ้าบอสขี้เกียจคนแบบให้คนเลยก็ได้นะ
เราแบบเช็คให้เขาถาม ที่จริงมันต้องคนอยู่แล้วเช็คเลยคนเลยนะต่อไปนะ
อันนี้เพื่อความสวยงาม
บอสต้องสวยงามไม่ได้กินไม่ได้เป็นลาเต้อาร์ต จริงๆพี่น้องบางคนอ่ะเขาไม่คนแล้วดูดมันกินนมเข้าไปเอาคือจืดแถวนะก็แล้วสู่บอกคนจริงๆนะอย่างหมอกรวินอย่างเงี้ยนะก็ไม่คนเราบอกว่ากาแฟจืดเธอต้องคนให้เลยถ้าเป็นลาเต้เย็นแบบเนี้ยถ้าเป็นลาเต้อาร์ตเราค่อยแบบเอาความสวยงาม พี่บ้านฟินแลนด์โพดบอกรักแม่แซมมี่เมื่อลอยมักเมื่อลอยกินกันนะบอกพี่น้องเอ้ยข่อยว่า กสิมีอารมณ์มากกสิเดี๋ยวเบิ่งกสิงามอยู่เด้ข่อยว่า บอสไม่ถึงอ่ะ เป็นคนที่กินกาแฟเข้มมากเลยนะพอมันกินลาเต้แล้วมันแบบ อ่อนไปเลย
เราต้องกินเพิ่มช็อตไปเลย
ที่อยากกินลาเต้เพราะว่า ที่อยากกินลาเต้ อยากรู้ว่ามันนัวไหมเพราะว่าบาริสต้าบอสตอนที่ชงให้อ่ะ ชงให้ผมทานตอนที่แบบบาริสต้าขาดอ่ะ หมาบ่แดกพี่น้อง บาริสต้าบอสจะส่งให้ข่อยกินข่อยวางสิ ก็มันส่งโอเลี้ยงโอยัว ว่าลูกค้าหลายพะนะ ลูกค้าหายหมดเลย อร่อย พี่บ้านฟินแลนด์ไปกับแม่เซมีไปน้ำกันดูเขาเด้อ เดี๋ยว ได้ยินข่าวได้ยินข่าวเด้อ แซมมี่เอ้ยขึ้นลิฟต์บอก แม่แซมมี่เราอยากขึ้นลิฟต์บอกพี่น้อง หยอกเด้อพี่น้องขอหยอกพี่บ้านฟินแลนด์อยู่ซื่อเด้อ วันนี้มีเค้กน้ำใกล้หมดยังเค้กเราอุ้ย อันสีเขียวคือยังไงนะ ข้างบนแหม พี่น้องเค้กบอกพร้าวใกล้หมดแล้ว เขาก็เห็นมันหน่อยเดี๋ยวสู
มีอยู่สต็อกอยู่นิดหน่อย
อ๋อเหรอ กูก็ให้บอกว่ามันขายเร็วขายหมดไว้อย่างเนี้ย ช็อตฟิวกูขักสูนี่ไม่ได้รับมุกรับหยังเลย
มีแค่มะพร้าวครีมสดอันอื่นไม่มี
กูศูนย์พี่น้อง อินฟูเขาเป็นอินฟูเนี่ยเขาก็ต้องว่ามันโอเวอร์ไว้อุ้ยทำไมขายหมดเร็วจังเลยขายดีมากรีบมาตัวแบบเพียงกันนี่ในออนไลน์น่ะนะ เว้าเล่นเด้อบอสเว้าเล่นซื่อๆ แต่ตอนนี้กำลัง เครียดกับเมียแซมมี่กับบอสบิ๊กบอกรักกันโพดบอกรักกันกำลังเครียดอยู่นี่ว่าสองคนนี่แม่นสิแบบว่า แอบแตะๆกันอยู่บ่ พี่แบบพี่แรงสิอ่อนไหวเด้เนาะ แม่แซมมี่แล้วก็นมใหญ่อยู่เด้พี่น้อง ทั้งนมทั้งพุงนั่นล่ะ โพสบอกรักกันก็สิยิ้มกุ้มกิ่มอยู่เด้เนาะอีเฒ่าเนาะ เด็กน้อยบอกฮักแก่ของก็สิยิ้มอยู่เด้ล่ะเนาะอีเฒ่ายายแซมมี่เนาะเอ้ย ต้องเรียกว่าซ้อวะนี่ ซ้อแซมมี่กับบอสบิ๊กวะนี่คือจังไดนี่ โอ้ยกูจะหัวสูจะบอกไปทัวร์ไรถอนนี่ว่าเกิดขึ้นอีหลีเด้อสู นั่นมันไพ่วัดใดเหรอเฮือ ประเด็นที่ไม่อ่านเม้นคือไม่ใช่นะมันบักขึ้นเลย มาดูไม่เชื่อ มันไม่ขึ้นอะไรเลยมาเป็นพยานให้หน่อยแล้วก็จะว่าบอสยิงบอสว่าอ่านเม้นอ่านหยัง มันขึ้นบอส
ไม่ขึ้นค่ะ
เออไม่ขึ้นอะไรเลย
มันต้องกดอะไรหรือเปล่าคะ
บอสต้องกดมันบ่ขึ้นเวลาไล่มันเคยมีคอมเมนต์กับเครื่องนี่ แต่เครื่องอื่นมาเบิ่งกับมี
ให้หนูดูให้
เออมานั่งอ่านตรงนี้สิ เร็วๆ เอามา ดูได้ไหมน่ะ
ถึงเขาหรือเปล่าล้อเล่นค่ะบอสจัน นี่ไง
เห็นว่านี่มันยังขึ้น เดือนพลังงาน อินฟูนั้นนี่ ใส่มันก็บ่ขึ้น จังไหนนี่เห็นจังไหนนี่บ่ขึ้นแล้ว
เอาบอสไปเลื่อนเลย
เออนี่ได้แล้วเบิ้งโอเคอ่านแล้วพี่น้อง เบิ้ง
อันนี้นั่น
เอาเสียงลงในทางไหนล่ะ
เสียง
บักลา แจ้งเตือนยังไม่ขึ้นเลยค่ะบอสหน้าขาวมากบ่ขาวยังเลยไฟบักหลายข่อยไม่ได้ทาครีมกันแดดไม่ได้ทาครีมอะไรเลย ยายแซมมีกับบอสบิ๊กโพดบอกรักกันเป็นน้ำกันโพดบอกมากันสูอ่ะคือว่าหนังอยู่ข้างกันสูคือว่าบอกฮักกันว่าแม่ขอบคุณแม่นะทุกสิโพดเฮ็ดหยังกูถามเนี่ย คือจังหวัดพนักงานข่อยนี่แหละบอสเอารูปให้ข่อยเบิง บอสว่าหนูตาหักบอสนะอีเป็ดเอ้ยตัวจริงนางอยู่นี่กับในรูปมันก็จะขึ้นยังไงในรูปมึงกับพานแอปนี่เป็นรอยมึงโตจริงมึงเฮ็ดโขนหมวดกลัวแมน โอ้ย กวนภาษากระจาย หนาคือคันบักเบงนี่ บอสบิ๊กโพดบอกฮักแม่เส้นมีสุขั้วบอกกันชุดนังโยห่างกันถามสุนี้ กูศูนย์ มากันพี่น้อง สองคนนี้ต้องแอบวั่นไหวให้กันเด้อยายเส้นมีกับบอสบิ๊กนี่ เพราะว่าเส้นมีกับนมใหญ่อยู่เด้พุ่งใหญ่นมใหญ่อยู่เด้บอสบิ๊กกับสิแบบ กึมกึมไหวกับสิแบบหน้ามืดตามัวแน่อยู่เด้บอสบิ๊กก็ไม่ได้พอโดนหรอกเด้พี่น้อง ไปน้ำกันดูเขาว่ามันสิแอบต่อยกันเนี่ยอยู่บ่กูว่านี่ อยู่ฟินแลนด์คาเฟ่นะทุกคนนะมาเป็นลูกค้ารายแรกไหมเนี่ย ไม่พนักงานเหรอพนักงานโรงพยาบาล100 คนซิแตกไปแล้ว300 แก้วแล้วใครพนักงานโรงพยาบาลนี่พี่น้อง เพิ่มเอฟเฟกต์โดยคำสั่งมืออีหยังผมมี หน้าสด อิจฉาบันนี่เพื่อนว่าบอกฮักจะว่าบ่ได้ว่าบอกฮักคอย บ่ได้ฟินน้ำปะนัน รักเมียเซมี่นางเอ้ยกันแม่แม่พ่อพ่อเด้อยังได้ยินข่าวว่าเอามา ยายได้ยินข่าวว่ากลับมาจากหาดยายเอิ้นกันแม่พ่อนะ เอิ้นกันพ่อบิ๊กแม่แซมแม่พ่อเว้ย กสิวันไหวเนี่ยอยู่ล่ะบอสบิ๊กแล้วก็บ่ได้พ่อผู้ใดเนาะแม่แซมมี่แล้วก็ยังโสดยังสาวอยู่เนาะ โอ้ย กูกินภาพบ่ออกแล้วสู ว่าอยู่ดีว่าแม่แซมมี่สมีแล้วมาถามบอสว่าบอสแม่ไปไหว้พระวัดนั่นวัดนี่ นั่นมันไพ่วัดไหนวะ เล่นของมันนี่ สวัสดีครับทุกคนครับ เหมือนกับเสียของเขาดวน มีใจให้กันฟันธงหมอโน้ตฟันธง บอสบิ๊กกับแม่แซมมี่ช่างแต่งหน้าคู่ใจ ฟันธง สองคนนี้แอบมีใจให้กันโพสต์บอกรักกันฟันธง นางอยู่ห่างกันก็บอกกันสิไปโพสต์ให้เห็นอย่างกูถามแน่กูศูนย์ นางอยู่ห่างกันนี่ไหม รักแม่นะ เดี๋ยวว่าแซมมี่กลับมานี่ทุกคนในค่ายโตเกียวต้องเอิญว่าซอเด้อซอแซมมี่เด้อว้ายกูอยาก ไม่อยากให้ถึงวันนั้นเลยอ่ะ วันที่แบบว่าบอสบิ๊กเผลอตัวเผลอใจอ่ะ อย่าเด้อบิ๊กเอ้ยบักหล่า คิดดีๆเด้อสติเด้อ <laughs> อย่าว่ากลับมาจากกันหาดใหญ่นี่พามาแนะนำให้พี่โน้ตหูจักเด้อพี่โน้ตผมมีเรื่องจะบอกว่าได้เด้อบิ๊กเอ้ยอย่างเงี้ยสมหญิงสอแซมมี่อีหลี โพสบอกมากันเด้อซ้อพุ่น ไปน้ำกันคือว่าบอกกันมาโพสต์อีหยังอยากอายบอกเขินกันบอกเขินจังได เยแซมมี่กับมาเฮตตาแบบกุ้มกิ่มเด้แบบกะสีแบบ ยิ้มแบบ จังซี่แหมอายแหมเอียงอายแหมอีเถ่าแหม อีเถ่าเด็กหน่อยโพสบอกมากยิ้มดีใจแหมอีเถ่าแหมพี่น้อง ข่อยบ่ได้หึง ข่อยแค่คิดว่า บิ๊กแล้วก็บ่มีไผบ่พอไผมึงแล้วพอแต่ยายแซมมี่กับอีนัท แล้วก็บ่เลือกอีนัทแน่นอนล่ะแล้วก็ต้องหาวันไหมกับแม่แซมมี่ล่ะเอา เพื่อบอสบิ๊กวันไหนกับแม่แซมมี่ล่ะเอาพี่น้องคิดเบิ่งคนบ่พอไผเลยอ่ะยุ่งกันตลอดน่ะ ตัวติดกันน่ะยายแซมมี่เหลือแต่ยังบ่อ่อน ใส่กางเกงในล่างดากให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพชรสุยางแหมยายแซมมี่แหม กลับมาจากหาดใหญ่กูได้ยินข่าวเด้อผูกไม่ต่อ <coughs> ผูกแขนเอาอันน้องไผ่ว่าได้เด้อ ใหญ่ได้ยินข่าวเด้อบิ๊กเอ้ย กลับมาจากหาดใหญ่เบิ่นเอิ้นบอลมาไปผูก ไม่ต่อแขนเพราะนะผูกเอียงก่อน ผูกข้อต่อแขนบ่ได้เด้อบักหล่าเอ้ย สติเด้อลูกสติเด้อ คนกับสร้างผสมพันธุ์กันบ่ได้เด้อลูก อยากลอดท้องสร้างอาบน้ำบ่คือจังไหนลูกอยากลอดท้องสร้างบ่ อุ้มสร้างอาบน้ำบ่หนู สิมาอิจฉาแม่ซะมีอีหยัง คอยเตือนไว้ ถ้ามุเจ้าช็อกคือคอย คนมันบ่พออีหยังเฮ็ดแต่งานแต่การน่ะ อยู่แต่ว่ามีแซมมี่ก็สิบ่หวั่นไหวแน่อยู่บ่มันก็ต้องมีล่ะการหวั่นไหวนั่นน่ะ บอกว่าถือดอกห้ามบิ๊กอยากอุ้มสร้างอาบน้ำ อยากลอดท้องสร้างแม่งสั่นล่ะถ้าอายุมันขวัญยืนเนาะ โอ้ยต่อแขนต่อขากันไปล่ะยายเอ้ย เค้ก หมดแล้ว เค้กฟินแลนด์คาเฟ่อร่อยมาก กาแฟ ได้หน่อยครับ
ลายแล้วดิ
เอาน้ำเปล่ามาใส่ให้บอสหน่อยใส่แก้วนี้แหละ บอสโนนน่ารัก ขอบคุณครับ ข่อยบ่เหืองดอกโอ้ย อีเถ่าสมหญิงเอ้ยไปจะไปหาหึงอยู่หัน เบื้องหน้าแย่แซมมี่เนี่ย ข่อยนึกว่าเป็นแม่มอด บิ๊กแล้วว่าหนามือตามมัวดอกข่อยว่าน่ะนะ หรือว่ามันต้องมีมูลวะ เขาพูดบอกแล้วกันเนี่ยสาวบุญมันต้องมีมูลแหละมันต้องหวั่นไหวแหละคนน่ะ แม่นว่าพี่น้อง บ่แม่นว่ากลับมาแล้วก็ไปผูกแขนเอาน้องสะใภ้แซมมี่เด้อ พี่โนตมาหาอยู่ออฟฟิศแน่ เอียงล่ะบิ๊กมีหยังบ่นี่บิ๊กมีอะไรไหมเออมาหาหน่อยพอดีมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง เรื่องอะไร คือว่าตั้งแต่กลับมาจากหาดใหญ่อ่ะพอดี ข่อยกับแบบหวั่นไหวแหมพี่โนตจังสิบ่ได้เด้อ สิมาอุ้มสร้างอาบน้ำบ่ได้เด้อหนู เมื่อมาอยากรอดท้องสร้างอายุมันขวัญยืนบ่ได้เด้อลูกบ่ได้บุหรี่เด้อด่าเลยเด้อ โอ้ย ยายแซมมี่นี่คิดอีหลีบ่นี่ แม่ อย่าไปหาทำเด้อแม่เอ้ย บอสแม่หน้ามืดตามัวบ่ได้แม่ก็ต้องหักห้ามใจเด้อ บ่แม่นว่าใส่แห้งประทุษร้ายบอสเด้อ บอสบิ๊กมีเซอร์ไพรส์อย่างที่หาดใหญ่เตรียมงานแต่งงาน โอ้ยบัว ไม่อยากคิดภาพเลยเด้อกลับมาสิมาโทรหาข่อยบอกข่อยไป ผูกข้อต่อแขนยายแซมมี่เอามาเป็นน้องไผ่ข่อยบ่เอาเด้อแห่งโพสบอกหักกันดู แปลกๆเด้อสองคนนี้แปลกๆเด้อ นั่งอยู่น้ำกันมาบอกกันมาโพสบอกกันก็สิเขินกันแน่อยู่แล้วเนาะ แบบ puppy love ยังสิแหมแบบ puppy love 14อีกครั้งยังสิแหมเพลงเสกโลโซ่แหม แม่เอ้ย หักห้ามใจเด้อแม่เอ้ยแม่แซมมี่เอ้ย มันสิเบิ่งหน้ากันว่าติดเด้อ เอ้ยกูอยู่หัว อุ้ยพี่อีทพี่อีท พี่อีทจะมาเด้อพี่อีทโพสบอกมากันนะสาวบุญเนี่ยพี่อีท โพสบอกความในใจกันนะสาวบุญเนี่ยพี่อีทจะปากความดีชนะทุกอย่างบิ๊กเนี่ยเป็นคนที่แพ้ความดีนะบิ๊กไม่ได้แพ้คนหน้าตาดีไม่แพ้ บิ๊กแพ้คนที่ความดี แซมมี่มีหวังบอกเลย แม่แซมมี่มีหวัง สวัสดีครับสวัสดีครับอีหลีพี่น้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะ ตอนนี้เราคบคนที่จิตใจพี่น้องแล้วมาคนจิตใจดีพี่น้องแซมมี่น่ะจะมีหวังแน่อยู่เด้ ต้องเลือกสอบวันนี้กลับมาจากหาดใหญ่นี่ โอ้ยสู ได้ผูกแขนเอาน้องไผ่ละเนาะบัดนี้ อย่าว่าเด้ออยู่น้ำกันดึกดื่นเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองกับ เฝ้ากันเด้ออย่าปากเด้อนี่ไม่ได้บอกไม่ได้ ไม่เคยแฉใครเลยนะ อันนี้บ่ได้บอกให้คิดเด้นี่บอลบินยังบ่รู้ตัวเขาขึ้นเครื่องบินอยู่ เขาขึ้นเครื่องบินแล้วขอยังการไล่อย่าปาก โอ้ยแม่แซมต้องต่อแถวเขานะ อุ้ยเค้กอร่อยมากเลยอ่ะเค้กชาไทยอ่ะ
ไม่รู้ตัว
หมดแล้วว่ะ เฮ้ย มันอร่อยอย่างนี้นี่เองบีหนึ่ง
หกหรือเปล่าครับ
ขันกูกินเหลือก็ว่าบ่แซ่บอีกกูก็ฝืนใจกินเมียงสันล่ะกูเป็นอินฟูเนาะองเวนโบกสายรีวิวน่ะนะ ผู้บ้านฟินแลนด์แล้วตำบอกฮงอยู่ฟินแลนด์น่ะแล้วกินบ่ได้จังเม็ดละว่าน่ะแล้วได้เทถิ่มกินอยู่สามคำเว้ยเฮ็ดแซ่บคักแซ่บคักก็เทถิ่มแล้วว่า ตัวเขาแล้วว่าเฮ็ดให้กินคือจะมันแซ่บนี่พะนะ อุ๊ย อุ๊ย
แบบอยู่ฟินแลนด์
แต่เค้กอร่อยจริงนะ โอ้ย กูได้ตัวแม่ยายแซมมี่เด้อเนาะก็สิมันเป็นน้องสะใภ้กูอยู่ติบัดเนี่ย สอบถามค่ะบอสบิ๊กรวยล้าน บวกล้านอย่างเนาะบัดเนี่ย เอาเมียแซมมี่แล้วก็อยากขึ้นลิฟต์แม่พี่น้องเราเป็นสร้างแต่งหน้ามันเมื่อยมันหยังแล้วก็อยากขึ้นลิฟต์ขึ้นหยังเวียงสั่นตัว ทางลงทางลัดเนาะ มันก็ต้องรู้สึกกันล่ะคนน่ะมันสัมผัสหน้ากันเวลาแต่งหน้าไปซบแอบซบตากันแหมพี่น้องแบบ เขียนคิ้วแข่งกันซบตากันสิมีวันไหวบางล่ะแบบตามันแบบปั๊บสปากันนะ แม่เสมีแล้วก็บ่ได้ขี้หายเด้แล้วก็งามอยู่ พี่ตีมาจะเล่าหุ่นแบบสาวอวบนิดนึงจังซี่แหม พี่น้องไปบอกบอสบิ๊กมาแก้ข่าวด่วน เราอยู่เรื่องเครื่องขอยจังเราหยอกเล่าสิมาแก้ข่าวอย่างบอสก็หยอกยังสั่นหล่า อย่าเผลอใจมากันเด้อยังก็เลย อย่าเผลอใจมากันเด้อบิ๊กเอ้ยอยากอีหลีก็อดไว้เด้อบักหล่าเอ้ยอย่าหนามืดตามัวด้วยหรอ ขึ้นหลังสร้างมันลงยากเด้อ ฮิวกูอยากหัวสูโพดบอกมากันโพดบอกมากัน นั่งอยู่น้ำกันมาบอกมากัน กูศูนย์ เอากันบอกเนี่ยคือยังเลขขาข่อยเดินเด้ บอสบ้านหนูงามบ่นี่อีเป็ดเด้อเห็นตัวจริงนางโขดหมดอยู่นี่ มึงจะรูปในเราสามารถกูบ่เห็นหยังสนอกเห็นตัวจริงอยู่สนอก เอ้ย หน้าคือจังกระโถนแตกนี่ก็มาถามมาบอสว่าหนูงามบ่พนักหัวอะไรมันสักใจคนที่พูดนี่รู้ไหมใครอีว่าทิศเดี๋ยวข่อยจะพ่อมันอยู่มืองานบวชเตรียมหยอดไปเป็นเลขาคู่บุญฉันเลย วาทิตเป็นเลขาคู่บุญฉันเลยนะไม่ได้เจอมัน2 ปีแล้ว บอกมัน2 ปีแล้วมันซื้อบ้านที่ขอนแก่นแต่บ่เคยพอหนามันจักเทียซื้อบ้านขอนนี่ไรยะปาก อิจฉาคนมีความรักโพดบอกมักกันพี่น้องยะปาก อิจฉาเขา เขามักกันเขาไปน้ำกัน เขาก็สิล่อต่อยกันแน่อยู่เด้เนาะมูเจาวาคือข่อยบอ บิ๊กไม่เห็นแต่งานเนาะบิ๊กเห็นแต่งานบ่ได้พ่อ ผู้ใดเนาะเหลียวไปเห็นแต่เมใช่มีนางโตดโหมดอยู่กะสิ มันก็ต้องมีแหละเอาต้องคิดล่ะคนนั่นน่ะ ยุ่งกันสุมือสุมือมันก็ต้องมีใจแน่ล่ะต้องหวั่นไหวบ้างล่ะเอา ฮิว โอ้ยโอ้ยพี่น้องโอ้โอ้เจ้าข่อยยืนสึกปล่อยดึกสาบเป็นอย่างแน่เด้อมื้อนี้ ถ้าเป็นจริงคือช็อกสิมาช็อกอย่างพี่อีท ความใกล้ชิดน้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อน นับภาษาอะไรกับใจบิ๊กเบย บิ๊กไม่ชอบคนที่รูปร่างหน้าตาบิ๊กชอบคนที่จิตใจและนิสัยแม่แซมมี่เนี่ยคือที่หนึ่งเขาวินเลย ซอแซมมี่กลับมาจากหาดใหญ่เช่นว่าซอแซมมี่ เบอร์พยาบาลฟินแลนด์โทรหาข่อยข่อยสิค้นลุกถ่าเลย พี่โนด มันได้เฮ็ดไปแล้วแหม กสิว่าอีกแล้วเนาะ พี่โนดมันได้เป็นไปแล้วเฮ็ดไงล่ะเฮาเอาก็สิได้เอาตัวบิ๊ก ก็สิวางสิตัวเอาสิเอาตัวบักหลาเฮ็ดในขณะ เบอร์ โอ้ย ข่อยว่า ข่อยก็สิตึกปล่อยครับยี่ดอกพี่น้อง บ่หยอกบ่หยอกครับบ่มีทางเป็นไปได้ดอกคนกับสร้างมันผสมพันธุ์กันบ่ได้พี่น้องเอ้ยสิมามนละข้ามสายพันธุ์บ่ได้ดอกอย่ามาหาเว้าอยู่นี่เด้อ แม่แซมมี่เราก็มีของเราอยู่ โอ้เฮงสั่นอ่ะอุ้ยเด็กหน่อยเป็นนางฝอกนางเฝ้าเด้อบอกบ่ได้เด้อ โอ้ยพี่น้องข่อยก็บอกหยอกคือเด้อซ้ำมีแหละซ้ำมีแหละบอกเลยว่าวันนี้อยู่ที่ ฟินแลนด์คาเฟ่
ก็มีนมโอ๊ตด้วยนะ
มีโอ๊ตมิลด้วยเหรอ
ใช่ ใช่
คือว่าบอกกู
เพิ่งมามือนี่ สดๆเลย
นี่นะครับเค้กนะครับใกล้หมดแล้วนะครับไม่มีสต็อกนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะอุ้ยมีเค้กทุเรียนด้วย อุ้ยพี่น้องเบิ้งตะแซ่บครับ บักกะโด วัตแซ่บครับพี่น้องสตรอเบอรี่ขึ้นราไหมลูก
ไม่ครับไม่
เพิ่งมาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะ รีบมานะ ฝ้าวมากินเค้กเคิร์กแบบย้ำบ่มีเราถามหา อันย้ำมันมาร้านนี่ย้ำมันแนวมีไห้นะบ่ถามกินแนวไหน บ่เห็นนี่ถามหาโลด คันว่าเค้กลอดช่องหมดไม่มีลอดช่องเหรอ ไก่ยังว่ามันเหมือนอันอื่นเต็มอากลากอยู่กับสั่งไปนั่นตัว กูศูนย์ กินทดแทนกันกินไปโลดอุดหนุนกันไป เพราะเขาได้มาไล่ด่าหมู่เจ้า โอเคบอ ซ้ำนี่แหละซอสแซมมี่ <laughs>